สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้บริษัท B4 Corporation จำกัดนะครับพาเพื่อนๆมาตรวจงานบ้าน2ชั้นนะครับมูลค่างานก่อสร้างอยู่ที่4ล้านกว่าบาทนะครับเป็นบ้าน2ชั้น4ห้องนอน5ห้องน้ำ3ห้องโถงนะครับเป็นบ้านที่พื้นที่ใหญ่มากนะครับเจ้าของก็เป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นเจ้าของโรงงานอิฐบล็อกที่แก่งคอยนะครับก็ ให้ความไว้ใจกับบริษัทเรานะครับในการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อยู่ในงวดงานของการทาสีรองพื้นแล้วเพิ่งติดบัวหลังเพิ่งติดบัวหน้าต่างเสร็จเมื่อวานนี้นะครับก็ตอนนี้ก็คือทาสีรองพื้นหลังจากการ skim coat บ้านทั้งหลังนะครับแล้วก็ติดตั้ง ฝ้านะครับก็จะมีฝ้าหลุมนะครับอยู่3ตำแหน่งก็คือห้องโถงทางเข้าบ้านนะครับแล้วก็โถงรับแขกนะครับแล้วก็ห้องนอนของคุณ ลูกสาวของคุณลูกค้านะครับ ตอนนี้ งานโครงฝ้าก็ชั้นหนึ่งเนี่ยก็ติดตั้งเกือบเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มไล่ยิงแผ่นนะฮะ สนใจสร้างบ้านนะครับคิดถึงบริษัท B4 Corporation จำกัดที่เบอร์โทร 094-626-4455 หรือเข้าไปดูผลงานได้ที่ www.b4house.com นะครับ มาปรึกษาเรื่องการสร้างบ้านนะครับมาคุยเรื่องงบประมาณกันได้นะครับหรือใครมีที่ดินเปล่า แล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับมาปรึกษาเราได้นะครับอาจจะจัดผังขายไหมนะครับจัดสรรผังเปล่าขายไหมนะครับเราให้บริการในการออกแบบนะครับในงบประมาณที่ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็พาชมกันนะครับอันนี้จะเป็นโถงรับแขกนะครับเป็นฝ้าหลุม นะครับ ก็มองไปรอบๆบ้านนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีงาน skim coat ผนังนะครับ2รอบพร้อมขัดกระดาษทรายทั้ง2รอบเลยแล้วก็หลังจาก skim coat เสร็จเราก็จะมาทาสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้นสีขาว skim coat สีขาวดังนั้นมันจะดูเนียนตามากนะครับ อันนี้ก็ดูคุณภาพงานก่อสร้างนะครับสายไฟเราก็เดินร้อยท่อแล้วก็ฝังในผนังนะครับ อันนี้เป็นโซนห้องครัวของคุณลูกค้านะฮะก็จะกว้างใหญ่ ครับดูงานจัดเสียมครับคมกริบนะครับ นี่ก็เดินตรวจงานครับเพราะว่า เดี๋ยวจะส่งมอบงานอีกแล้ว บริษัท B4 Corporation นะครับจดทะเบียนมาแล้ว6ปี นะครับ นี่ครับ เราถ้าเห็นจุดไฟนะครับเราก็เดินฝั่งผนังไว้นะครับไม่ได้เดินลอย บ้านหลังนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ หลังบ้านเป็นทิศใต้ดังนั้น บ้านหลังนี้จะไม่ร้อนนะครับ ลมจะโกกดีมากนะครับ การจัดวางบ้านนะครับ ก่อนสร้างเนี่ยตัวบ้านควรหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะมีทิศเหนือทิศใต้นะครับ ทิศตะวันออกจะไม่ค่อยนิยมกันเพราะว่าจะหันหน้ารับแดดนะครับ การวางบ้านไปทางทิศเหนือทิศใต้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวผนังบ้านด้านตะวันออกกับตะวันตกเนี่ยเป็นตัวกันความร้อนไปอีกทางหนึ่งแล้วก็ลมของประเทศไทยเนี่ยจะพัดมาทางทิศใต้กับทิศเหนือเป็นหลักนะครับ แล้วแต่ฤดูกาล วันนี้นะครับบริษัท บีโฟร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ